สึกสึกลึกๆลื่นๆแบบนี้ที่ไหนนะ เคยเจอแต่ แบบหลังเบี้ยก็คือหลังโค้งๆนะพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กเนี่ยก็จะเจอหลังโค้งสิเป็นส่วนใหญ่ พิมพ์เล็กจะเจอ เส้นซุ้มรัศมีเนี่ยติดตื้นๆหรือติดไม่ชัดเสียเป็นส่วนใหญ่ พิมพ์เล็กมักจะเจอในรูปแบบของพิมพ์ขนมเปี๊ยะเสียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนองค์นี้จัดว่าเป็นซุ้มกอพิมพ์เล็ก ที่สวยมาก นะการันตีด้วยเนื้อหา นะในเรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยพิมพ์สวยๆแบบนี้อาจจะพบเจอได้น้อยจนหลายๆคน อาจจะคิดว่าไม่มี แต่องค์นี้ นี่คือของที่มีจริงอะนะของที่มีจริง สังเกตได้ง่ายๆจากเนื้อนะครับเนื้อที่แก่งจัดนะเก่าจริง คราบนวลดินต่างๆคราบนวลดินหินปูนที่อยู่ในซอก สึกลึกขนาดนี้คราบนวลดินหินปูนยังอยู่นิ่งนะถือว่าเป็นผ้าที่ แท้เนี่ย ต่อให้ไปล้าง คราบหินปูนนวลดินต่างๆเหล่านี้เมื่อพระแห้งแล้วเขาจะกลับมาเหมือนเดิม อย่างองค์นี้ถือว่าเป็นซุ้มกอพิมพ์เล็ก มี กระหนก ติดชัดนะถือว่าเป็นพระสวยนะครับเราอาจจะเจอแปลกๆตากันก็คือองค์นี้เป็นหลังแบน นะ พระผ่านการเวลามา เป็นร้อยปีเนาะแตกกุออกมาก็ร้อยกว่าปีแหละนะครับแตกกุออกมาเนี่ยเราปี 2400 2390 นะ ที่แตกกุออกมา ผ่านการเวลามานะเป็นร้อยร้อยปี เพราะฉะนั้น การผ่านการเวลาเนี่ยจะถูกใช้ถูกจับถูกสัมผัส แตกต่างกันนะครับสภาพพระเนี่ย จึงมีสภาพที่ต้องบอกเลยว่าสึกลื่นนะ แบบนี้นะครับ แต่ในความสึกลื่นเนี่ยก็ยังมีความสวยความหนึบความแน่นของเนื้อพระความแก่งนะความแห้ง ถือว่าเป็นพระที่ยังสวยน่ารัก สำหรับแบบนี้นะครับเหมาะที่จะขึ้นคอคุณผู้หญิงนะคุณผู้ชายอาจจะต้องไปเข้าชุดเล็กเลย นะไปเข้าชุดเล็กชุดเดียวกับตระกูลพระหลวงปู่สุขต่างๆเนี่ยนะครับ นะถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นคอ คุณผู้หญิงนะครับจะสวยมาก ซุ้มกอพิมพ์เล็ก